นะครับ ต่อไปคลิปนี้เราจะพูดถึงวิธีการ เมื่อเราต้องการจะเปลี่ยนไซส์กระดาษนะครับ เมื่อเราใช้เราใช้กระดาษไปแล้วนะครับ เราต้องการจะเปลี่ยน ตัว Ribbon หรือต้องการจะเปลี่ยนม้วนกระดาษที่เรา ที่เราจะใช้ไซส์อื่น จะใช้ขนาดอื่นมาทดแทนนะครับ เราจะมีวิธีการปลดก่อนที่จะถอดเอากระดาษออก เราจะต้องทำการปลด นะครับ ดึงนะครับทำการดึงตัวล็อกหัวพิมพ์ก่อนออกมาด้านข้าง นะครับ ครับแล้วก็ทำการหมุนไปด้านหน้า ปึ๊บ นะครับหัวพิมพ์ก็จะอ้าขึ้นเราก็สามารถจะปลดตัวกระดาษออกได้ สามารถจะดึงเอาตัว Ribbon ออกได้ นะครับ สามารถจะปลดออกได้เราดึงออกมาธรรมดา นะครับม้วนเก็บได้เลย วิธีการถอด นี่ครับ เรียบร้อย ของตัวกระดาษเราก็ยกออก เป็นนะเสร็จว่าเราก็เอาม้วนใหม่ใส่เข้าไปหรือเอาเอา Ribbon ม้วนใหม่ชนิดใหม่ใส่เข้าไปก็ได้นะครับ เรียบร้อยแล้ว